ติดละ ไม่ติดละ ติดมั่งไม่ติดมั่ง ไม่ติดแล้ว ติดมั่งไม่ติดมั่ง ไม่รู้เป็นอะไร ดึงปลั๊กไฟออกก่อน
ก็เอาหน้าตาเอา
ดึงออกมาก่อน ดึงออกมาก่อน เดี๋ยว
ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
ดึงออกไปแล้วไม่นู่น ไม่นู่นแล้ว
ไว้ในถ้วยเหรอ
ไม่รู้แล้วหาไม่เจอ
ถ้วยไหน
นั่นไงถ้วยนั้นขาว
มันหลุดเหรอ
แงะออกมาไม่งั้นมันดึงไม่ออก
แล้วลาไฟ
ไม่ออกจุกไปเนี่ย
แตก บาดสีดำ
เอาไปเก็บ
อ้าวหน้ากากหลุดเลย
ลงมาแล้ว โอ้อะไรวะเนี่ย มันพันกันมั่วหมดเลยเว้ย ดึง ติดนี้ ถอดน็อตสองตัวนั้นแล้วก็ทีนี้มาติดตรงนี้อีกแล้วแผงนี้ออกมาใช้เสียบ
ทำก็พังอ่ะ แล้วก็แจกไม่ว่าอะไรแบบเนี้ย พูดถึงอ่ะ ห่วงไม่แจกมากไงนี่ รู้แล้วเอามานานแล้ว ตอนมานี้ไม่ค่อยเสียแล้วพูดถึง ก็รู้แล้ว
ไอ้คนท้องไอ้แท็กซี่ไม่ได้
โอ้ดึงออกแล้วนี่ดึงออกได้แล้ว
เดี๋ยวลาไฟอ่ะ แล้วลาไฟว่าไง
เข้าไปไหนวะ
ลาไฟกลับอ่ะ ฮะ
เมื่อกี้มันดึงออกมา
แล้วลาไฟกลับแล้วทำไงอ่ะ
ก็ใส่เข้าไปเดี๋ยวดึงออกมาดูกัน
ไหนลองจอนอยากดู
ลูกกูไม่ทราบนะ
อ๋อนี่มันมีหน้าสัมผัสอยู่ เสียบ
เลิก
ปลั๊กเข้าไป
โอ้คำนี้ได้ก็ดี ไม่ต้องกินข้าวทุกวัน อะไรก็
หน้าสัมผัสมันไม่แน่นแล้วทำไง ร่อน มันก็ต้องดึงปลั๊กออกก่อน แล้วก็
บอกเยอะ หมดตังค์แน่เลย หมดแต่เงิน เนี่ยไม่มีใครว่าเลย โอ้เครียดหนักนะ ก็รุ่นเก่าแล้วเก่าแก่เก่ากึก ก็ตอนเฟิร์สเจกอะ ตอนแม่วิยมเฟนบอกว่า อยู่ได้นาน แล้วมันทำไมต้องหักหลอดเอา ก็ต้องไปห้า จะเล่นหรือไม่
การมันช็อตออกซะเลย
นี่บอลลูนโหลด รู้ได้มีเราคน
กดเป็นเสียงหรือเปล่าวัดเสียง
บอกเขาตายเลย
เช็คเสียงหรือเปล่า เช็คเสียงดูง่ายกว่า
เอาออกบ้านไม่ได้
เช็คเป็นเสียงง่ายกว่า
จะอื้อ เราเชื่อทำไมไงอยู่ไหม ไม่เชื่อเลยหมดลง ดี ออกกันนู่น โอ้ยอะไร ช่วยใจช่วยดี โอ้ดีกูพูดนั่นนะ ไม่สนใจก็จะฝนเนี่ย อยู่เนี่ยดีใจ ดีใจพัน ออกไปก็นอก มันไม่กินอ่ะมันไม่กินอ่ะเนี่ยอยู่ว่าคู่เนี่ย โอ้ย
แจ็คถึงกันหมด
อะไรแปล ตัดทีมเหรอ
ตัดครีมตัดออกมามันลากไม่ได้
แล้วลาไฟไหมอ่ะ
ไปสองเส้น ถอดออกมาซะ
เสียจังเลย
ถอดออกมาซะมันจะได้ง่ายๆ
เดี๋ยวเวลาไฟเขาทำไง
เสร็จแล้วก็ ข้างหน้าอีกตัวถอดมาข้างหน้าอีกตัว
หน้ากากหลุดไม่เป็นไรใช่ปะ
เดี๋ยวเราติดก่อน
หน้ากากหน้าที่คืออะไร
บางไม่ช็อต ไม่มันช็อต ถอดนี้ออกได้ละ
ไม่รู้
นี่ก็จะรู้แล้วมันคืออะไร ละ
กูเลิกไปหมดแล้ว
นี่ข้างใน ก็แผงนี้แผงเดียวดูที่มันมีอะไร
แล้วเดี๋ยวเราประกอบทำไง กินแค่นี้แค่นั้นอ่ะ
มันมีแผงนี้
จะไปทำเขาหักขึ้นมานะ ทำเขาหักหมดเลย
นี่
นะ
อ้าว
อันนี้อะไร
แผง
อันนี้อะไรอ่ะ
มัน
ตรงนี้อะไร
อ๋อนี่ที่กดสวิตช์ไว้นั่นแหละ
แล้วเราไปไง แล้วเราไปแล้วทำไง ว่าหนาว
โอเค
ไม่น่าบอกก็บอกไป
เอาละ
พ่อผมชอบ
เอานี่ออกมา
อย่าไปเล่นหมาเล่นปลาเขา ไม่รู้ มันก็ เอ๋คนเดียว
มาแล้ว ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ เอาขึ้นมาใหม่ มันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ย
บอด ไอ้เหี้ยไม่นอนเดินเดือดกูได้
ถ้าร่อนต้องร่อนหลายจุดนะ มันก็ไม่มีร่อนนะ ผ่านไดโอดตรงนี้นะครับ ขั้วลบอยู่ไดโอดนะครับสี่ขา นี่ไฟ AC เข้ามาสองขั้วแล้ว DC เข้ามานะครับวัดไฟ DC เข้ามาหรือเปล่า อ๋อมันวัดไฟ DC วัดไฟ DC เลย ไฟ DC นี่ แรงไฟออกมาแล้วเป็น22โวลต์นะครับ ได้ไฟตรงนี้22โวลต์ จากนั้นก็มาวัดไฟตรงนี้ครับ22โวลต์เอาจับกราวไว้ตรงนี้เป็นหลักนะครับ22 21นะครับแล้วมาจิ้มตรงนี้2นะครับแล้วจิ้มตรงนี้ครับ21นะครับจิ้มข้างนอกครับ22สังเกตเห็นตรงนี้มันขาดเพราะไฟมันจะไม่มาถึงตรงนี้นะ จับกาวไว้ตรงนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ทำการวัดไฟตรงนี้นะครับ ไม่มีไฟมาเลยนะครับ ไม่มีไฟมาเลยครับ นั้นไม่มีไฟมาก็แสดงว่าไฟมาไม่ถึง ก็ ต้องหารอยปิ้นแตกนะครับมันจะแตกตรงส่วนที่มีความร้อนสูง ส่วนไหนมีความร้อนสูงมันก็จะแตกร่อนได้ง่ายครับ ส่วนที่ความร้อนสูงมันก็จะต้องมีมาจากไฟ AC ไฟ AC มันก็จะเข้ามาตรงบริเวณนี้ ไฟ AC มันจะเข้ามาบริเวณนี้ครับแล้วมันก็จะไหลเข้ามา ก็ต้องหารอยแตกนะครับมันร้อนนะครับไฟ AC เข้ามาตรงนี้ตรงนี้มีเบรดไดโอด ดึงปลั๊กออกก่อนครับ ออกก่อนครับ มันเข้ามาเนี่ยมันจะมีไฟ AC เข้ามา ตรงนี้ไฟ AC เข้ามาตรงนี้นะครับผ่านปิดไดโอดนะครับออกมาเป็นไฟ DC ตรงบริเวณนี้จะร้อนนะครับ เห็นตรงนี้เขาจะฉลุรูไว้ด้วยนะครับ ความร้อนตรงนี้น่าจะสูงเลย ก็ต้องมีปิ้นร่อนบริเวณนี้ครับเมื่อมีความร้อนสูงก็จะทำให้ปิ้นมันแตกหลุดออกมาเลยครับ ได้สังเกตพบอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แตก เนี่ยหลุดเลยนะครับปิ้นหลุดร่อนเลย
ตู้น้ำเลิกขนาดนั้นยังละมันยังเติมได้โห ตื้อให้ถึงที่สุด ที่ตื้อได้ ล้างมือก่อนจะผ่าแอปเปิ้ล
โวลต์ DC
ไม่ต้องไปทำหรอกเดี๋ยวกูจะลดเหลือ8 บาทแล้วไม่กี่เดือนเนี่ย
21
ทำทำไมวะทำแล้วก็ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่หาย
12 22
ใกล้เลย
วัดโวลต์นี้
พูดนิดเดียวใจเย็นเฮ้ยไม่เรานอนนอนดู
ไฟมาแล้ว ไฟมาแล้วครับ5 โวลต์ 9
ตู้น้ำแร่เลอะที่หาย
5.8 โวลต์มาแล้วครับ
เวลาแปรงขัดก็ทิ้งแล้ว
ไฟมาแล้วนะครับ 5.8 ไฟมาแล้ว นี่ก็ลองต่อดูครับว่าจะได้ไหม จากนั้นก็เสียบไฟเข้าไป เสียบปุ๊บติดเลยครับ กดปุ่มดูครับ ติดสว่างหมดเลย แสดงนะครับต้องกดตรงนี้ถึงจะแสดง อ๋อต้องใส่ประกอบเข้าไป เมื่อประกอบเข้าไปตรงนี้มันจะแตะลงไปอย่างนี้ก็จะติด นะครับ จากนั้นก็ประกอบเข้าไปก็จบแล้วครับอันนี้เวลาใส่มันจะแตะลงไปอย่างนี้ มันก็จะใช้งานได้นั่นเอง ได้แล้วครับ เป็นที่ไฟ ไม่มา เป็นร่อน เกิดจากความร้อน ที่ภาคจ่ายไฟนะครับมันจะร้อนตรงนั้นแล้วชอบเป็นร่อนอยู่ตรงนั้นละ เฮ้ยนั่ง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  นั่ง จากนั้นก็ทำการประกอบกลับเข้าไปก็เป็นนั้นว่าจบสิ้นนะครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ